สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีธนูในเดือนกรกฎาคม คลิปนี้เราก็มาอ่านดวงรายเดือนกันต่อ เป็นการดูที่ภาพรวมนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วย สำหรับผู้ที่เกิดราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาจนถึง สิบสี่ มกราแต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดระหว่างลัคอยู่ที่ธนูจะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยอยู่ในภพปุตตะดาวเป็นราชาโชค เป็นจังหวะดีช่วงโอกาสดีๆของชาวธนูนะ คุณจะมีพรสวรรค์ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีไอเดียแปลกๆ มีโชค มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปุตตะเจ้าบ้านที่คุณไปอาศัยเรือนเขาอยู่ไปแจ้งผลอยู่ในภพสุภะเป็นภพของความก้าวหน้าความเจริญ คุณก็จะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้าเข้ามาในชีวิต หลายท่านมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเอง ได้ทำอะไรใหม่ๆนะ มีโอกาสที่คุณจะได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ เริ่มต้นวางรากฐานคิดถึงความมั่นคงของชีวิตคุณ แล้วยังมีโชคจากการเสี่ยงอีกด้วย ดาวพฤหัสดาวประจำตัวคุณไปอยู่ร่วมกับราหูดาวเจ้าเรือนสหัชชะ อาจจะมีการเริ่มเริ่มต้นทำงานทำธุรกิจกับเพื่อนพี่น้องนะ เป็นจังหวะที่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิต อาจจะชอบเดินทางท่องเที่ยวได้ไปในที่แปลกใหม่ได้รู้จักเพื่อนเยอะ หรือว่าเพื่อนแนะนำการเข้าสมาคม การได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ๆให้ทำให้คุณได้ประโยชน์ได้ไอเดียมาต่อยอดนะ มีช่องทางในการหาเงิน สิ่งที่ต้องระวังสักนิดหนึ่งคือพฤหัสกับราหูดาวคู่นี้เป็นดาวคู่หลอกคู่ลวง ถูกโกงนะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่รอบคอบสักนิดหนึ่ง แล้วก็ระมัดระวังในการคบคนเอาไว้บ้าง อย่าไว้ใจใครให้มากนักนะ รักษาระยะห่างอยู่พอสมควร ในด้านการงานวันที่สี่กรกฎาคมดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจะเข้าภพมรณะ พอดาวการงานในภพมรณะนี่คุณก็จะมีปัญหานะ มีอุปสรรคเข้ามาให้ต้องแก้ไข อาจจะมีความผิดหวังเสียใจในเรื่องงาน หรือว่าได้รับความเดือดร้อน เพราะผู้ใหญ่หรือคนที่มีตำแหน่งสูงกว่ากดดัน มีเรื่องทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียง มีเรื่องให้ต้องฟันฝ่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน บางคนก็ตัดสินใจลาออกจากงานโยกย้ายงาน แต่ว่าถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความตายความเจ็บป่วยของคน งานที่ต้องเดินทางอยู่บ่อยๆนะ เดินทางไกลๆ หรือว่างานที่มีความเสี่ยง อันนี้ถือว่าถูกกับดวง หรือว่าคุณได้รับมรดกเป็นอสังหา อันนี้ก็ได้ ได้สืบทอดกิจการจากครอบครัว อันนี้ก็ได้ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนสุภะก็เข้าภพมรณะ ทั้งดาวการงานแล้วก็ดาวความก้าวหน้าคุณไปอยู่ในภพมรณะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของงานค่อนข้างชัด อาจจะมีการผ่าตัดปฏิวัติใหญ่ในองค์กร และยังมีเกณฑ์เข้าไปกระตุ้นอยู่ในภพมรณะด้วยนะ ขอให้คุณอดทน ใช้ความมุ่งมั่นใจเย็น พยายามรักษาเนื้อรักษาตัว เอาตัวรอดก่อนนะ อย่าไปมีปัญหา อย่าไปขัดแย้งกับผู้ใหญ่หรือเจ้านาย เพราะว่าจังหวะดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าคุณพยายามรักษาเนื้อรักษาตัวให้อยู่รอดปลอดภัย คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ดาวพุธดาวการงานของคุณจะเข้าภพสุภะ เป็นความก้าวหน้า แม้ว่าอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะยังอยู่ในภพมรณะนะ คุณจะ คือสถานการณ์โดยรวมของงานคุณจะดีขึ้น มีโอกาสที่คุณจะก้าวหน้า มีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในระดับหัวหน้างาน ผู้จัดการ ผู้ใหญ่เจ้านาย จะหันมาสนับสนุนนะ แล้วก็ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าในสายงานของคุณ ปัญหาความขัดแย้งต่างๆ จะคลี่คลายลงไป อาจจะต้องมีการเดินทางไกลไปต่างประเทศ ติดต่อกับชาวต่างชาติ ประสบความสำเร็จได้ ในเรื่องของการเงิน ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่ในภพสหัชชะ เด่นมากสำหรับคุณที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเดินทางการท่องเที่ยวการโฆษณาประชาสัมพันธ์ การเป็นตัวกลางนายหน้าตัวแทน หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก คุณจะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะ มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ ได้ประโยชน์จากการติดต่อเจรจาการเขียนการใช้คำพูด ในระยะเวลานี้คุณมีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาได้มากกว่าหนึ่งทาง ดาวอังคารเจ้าเรือนปุตตะและวินาศก็อยู่ในภพสุภะอยู่ร่วมกับศุกร์ดาวเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนลาภะ ดาวอังคารและดาวศุกร์เป็นดาวคู่มิตรกันนะ ก็ยังประสบความสำเร็จในเรื่องของเงินทอง ยังทำมาหาได้การลงทุนในต่างถิ่นต่างแดน อาจจะมีปัญหาบ้าง แต่ว่าคุณก็จะก้าวข้ามผ่านไปได้ คุณที่มีบุตรหลานบริวารก็จะนำสิ่งดีๆ ความสำเร็จมาให้ชื่นใจ บางท่านก็อาจจะส่งลูกหลานไปเรียนต่อต่างประเทศ อยู่ในจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูจะมีโชคลาภนะ มีโชคที่ไม่คาดฝัน ส่วนในด้านของค่าใช้จ่ายคุณก็จะมีรายจ่ายอยู่ตามสมควร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วย ทั้งของตัวคุณเองหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัว การเดินทางไกลต้องระมัดระวังเอาไว้บ้างนะ อาจจะพบความยุ่งยากผิดพลาดหรือว่าพบกับความไม่สะดวก ในด้านความรัก ดาวพุธดาวคนรักคู่ครองของคุณอยู่ในภพมรณะ ก็ใจเย็นๆใจร่มๆนะ เพราะว่าพออยู่ในภพมรณะมันมีโอกาสที่คุณจะผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักได้ หรือว่าคนรักคู่ครองของคุณเจ็บไข้ไม่สบายก็เป็นเรื่องที่ต้องดูแลกันไป มันมีโอกาสที่คุณจะห่างเหิน แต่ดูแล้วน่าจะห่างกัน เพราะว่าคนรักคู่ครองของคุณเดินทางไปทำงานต่างประเทศ อย่างไรก็ดี ใจเย็นๆใจร่มๆนะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอความรัก อาจจะเจอกันในต่างถิ่นต่างแดนเป็นคนรักเก่ากลับคืนมา หรือว่าได้เจอคนใหม่ที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอันนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าจะให้ดีจริงๆแล้วคุณรอให้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พอดาวพุธ ดาวคนรักคู่ครองของคุณย้ายเข้าไปในภพสุภะ ทุกอย่างจะดีขึ้นเลยนะ มันจะกลับจาก หลังมือเป็นหน้ามือเนาะ พลิกจากร้ายกลายเป็นดีเลย แล้วพอวันที่ ดาวคนรักคู่ครองของคุณเข้าภพสุภะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นหมดเลย บรรยากาศต่างๆ ความเข้าใจผิดการไม่ลงรอยการมีปัญหาปากเสียงมันจะคลี่คลายนะ แล้วก็ถือโอกาสนี้ คุณก็ชวนคนรักคู่ครองของคุณไปเปลี่ยนบรรยากาศ อาจจะเดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน หรือว่าชวนกันไปทำบุญนะ ก็จะทำให้ความรักของคุณแน่นแฟ้นขึ้น เพราะว่ามันยังมีดาวศุกร์เจ้าเรือนอริเนี่ยอยู่ในภพสุภะด้วยนะ มันก็ยังอาจจะมีปากเสียงมีความไม่เข้าใจต่อกันบ้าง แต่ว่าไม่ใช่เรื่องบานปลายใหญ่โต ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงแล้ว เพียงแค่คุณใจเย็นๆ ค่อยๆพูด ค่อยๆค่อยๆจากัน ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนกรกฎาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า